หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดยโสธร เมนูขึ้นชื่อในตัวเมืองยโสธรอีกหนึ่งเมนูที่หากใครได้มายโสธรแล้วต้องหาทานให้ได้ คือข้าวปุ้นน้ำงัว เมนูนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันที่ร้านยายนางข้าวปุ้นน้ำงัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่นางน้อมพรหมชาติเจ้าของร้านข้าวปุ้นน้ำงัวค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำงัวเป็นวัฒนธรรมการกินที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของคนอีสานกับวัฒนธรรมของคนเวียดนาม ประยุกต์จากเฝอเมนูเส้นของชาวเวียดนาม โดยนำน้ำซุปเทใส่หม้อ แล้วนำเนื้อวัวติดมัน ข่าแก่ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ปากน้ำ เอ็นแก้ว กระดูกวัว ลงในหม้อ ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ ตามด้วยลูกชิ้นวัว ต้มทิ้งไว้จนเดือด จนกว่าเนื้อจะเปื่อย ประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วนำน้ำซุปราดลงบนขนมจีน และโรยด้วยผักเคียง นอกจากนี้ร้านแม่นางยังมีเมนูหมี่กะทิ น้ำเข้มข้นถึงเครื่องกะทิ และลอดช่องยโสธรหวานมัน ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน และขายคู่กับข้าวปุ้นน้ำงัวมาอย่างยาวนาน ข้าวปุ้นน้ำงัวจึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของจังหวัดยโสธรที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเมนูเชิดชูอาหารท้องถิ่นจังหวัดยโสธร
ค่ะมากินข้าวปุ้นน้ำงัวแม่นางเด้อข้างวัดมหาธาตุค่ะ